เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่าโอเคนะครับ เรามาต่อกันที่ข้อ สอง กันเลยเนาะข้อ สองเขาพูดว่าในการทดลองหนึ่งนะครับมีการชั่งสาหร่ายหางกระรอกนะครับให้มีน้ำหนักเท่าๆกันเนาะซึ่งน้องๆอย่าลืมนะครับสาหร่ายหางกระรอกนี่ถือว่าเป็นพืชนะคะนะครับเป็นพืชเนาะโดยให้มีน้ำหนักเท่าๆกันแล้วก็ใส่ไว้ในขวดรูปชมพู่ขนาดเท่าๆกันนะครับใส่น้ำเข้าไปสองมิลลิลิตรสองร้อยมิลลิลิตรนะครับแล้วเติมสารละลายบรอม bromothymol blue เนาะหรือว่าบางคนอาจจะเรียกสั้นๆว่าเป็น bromthymol blue ก็ได้แบบเรียกเป็นบรอมไปเลยเนาะซึ่งเป็นนะครับอันนี้พิมพ์ผิดเนาะซึ่งเป็น indicator นะครับสำหรับกรดเบสถ้าใครเรียนเคมีมาอาจจะเคยได้ยินสารนี้นะครับ bromthymol blue เนาะอ่ะ ซึ่งใส่เข้าไปสองมิลลิลิตรนะครับแล้วก็มีการนำขวดหนึ่งเนี่ยไปตั้งไว้ในที่ที่มีแสงแล้วก็อีกขวดหนึ่งไปตั้งในที่ ในที่มืดนะครับเป็นเวลาสิบสองชั่วโมงนะครับดังรูปเนาะคือเป็นแบบนี้ อันหนึ่งไปตั้งไว้ในที่ที่มีแสงอันหนึ่งไปวางไว้ในกล่องเลยเนาะ อ่าเป็นจุดที่มืดนะครับดังนั้นการที่มันแตกต่างกันนะครับมีแสงกับที่มืดเนี่ยจะถือว่ามันเป็นตัวแปรต้นและเนาะเป็นตัวแปรที่ ให้พืชทั้งสองอันเนี่ยแตกต่างกัน โอเคปะแตกต่างกันเนาะโอเคแล้ว อ่ะโจทย์ยังไม่จบนะยังมีถามต่อนะครับโจทย์เนี่ยถามว่า ผลการทดลองนะคะพบว่าขวดที่ตั้งอยู่ในที่ที่มีแสงเนี่ยยังคงมีสีฟ้าอยู่ ส่วนขวดที่ตั้งในที่มืดนะครับจะเปลี่ยนจากสีฟ้าไปเป็นสีเขียวแกมเหลืองนะครับและเขาก็เลยมีคำถามว่าเพราะเหตุใดนะครับสาหร่ายที่อยู่ในที่มืดจึงทำให้สารละลายในขวดเนี่ยเปลี่ยนสี โอเคปะพี่มองว่าข้อโจทย์ข้อเนี้ยต้องค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเนาะถ้าใครไม่รู้จักสารที่ชื่อว่า bromothymol blue นะครับดังนั้นเดี๋ยวพี่จะขออธิบายสารนี้ก่อนนะครับอันนี้คือสเกลสีที่เกิดจากเกิดการเปลี่ยนแปลงของ indicator ชนิดนี้เนาะอ่ะคือ indicator ชนิดนี้คือ bromothymol blue ใช่ปะ indicator ชนิดนี้เนี่ยจะมีช่วง range ของการเปลี่ยนสีอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดจุดแปด นะครับก็คือถ้าเกิดว่า pH เนี่ยมากกว่า เจ็ดจุดแปด ก็จะกลายไปเป็นสีน้ำเงินและ ถ้า pH น้อยกว่า หก เนี่ยก็จะกลายไปเป็นสีเหลืองและ แต่ช่วงระหว่าง หก จนถึง เจ็ดจุดแปด เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนสีอยู่นิดหน่อยคือตั้งแต่เหลืองเขียวแล้วก็ฟ้านะครับเราจะพบว่า range ที่อยู่ในช่วง หก ถึง เจ็ดจุดแปด เนี่ยมันสามารถแสดงให้เห็นอะไรได้ มันเป็นค่า pH ของอะไรเอ่ยที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อ่ะเป็น พี เอช ที่เกี่ยวข้องอันนี้พี่เฉลยให้เลยนะว่าการที่ใช้สารนี้เข้ามาเนี่ยเป็นการตรวจวัดปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับเพราะว่าตัวของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะเป็นตัวที่มี อ่า จะเป็นตัวที่ เป็นตัวที่มีค่า พี เอช อยู่ประมาณ หกจุดหก เนาะก็คือจะเป็นสีเขียวแกมเหลืองตามที่โจทย์เขาบอกนะอันนี้คือสีเขียวแกมเหลือง เนาะบางคนอาจจะคิดว่ามันพูดถึงออกซิเจนหรือเปล่าคะพูดถึงน้ำหรือเปล่าคะที่มีสีเป็นกลางเนาะการที่มันมีสีเป็นกลางมันจะใช้สีเขียวนะครับแล้วก็คืออันเนี้ยมันใช้ โจทย์ข้อเนี้ยเขาบอกว่า อ่า ที่ไม่พบการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันยังเป็นสีฟ้าแสดงให้เห็นว่าปกตินะครับมันจะมีค่าเป็นเบสนิดนึงแต่พอมันเจอกรดที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะมีค่าที่เป็นกรดมากขึ้นนะครับคือมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนสีนั่นเอง โอเคปะ อ่ะโอเคนะครับดังนั้นถ้าทุกคนรู้จักการทำงานของ bromothymol blue ไปแล้วนะก็น่าจะตอบข้อนี้ได้แล้วเพราะว่ามันไม่น่าจะมีอะไรมากเลยเนาะอ่ะก็สามารถตอบได้เลยเนาะดังนั้นพี่จะตอบในหน้านี้เลยนะครับ ก็จะตอบว่านะครับ อ่ะขวดที่ ไม่ได้รับแสงนะครับ จะเกิดเนาะจะเกิดการเปลี่ยนสี ของอ่ะ indicator นะครับ indicator เพราะ อ่ะเพราะมีการคายคาร์บอนไดออกไซด์นะครับมากกว่า ปริมาณที่ถูกดูดไปใช้นะครับ ไปใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง โอเคปะ ก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่านะครับในพืชเนี่ยถ้าพูดถึงคาร์บอนไดออกไซด์มันจะมีอยู่ในสองทิศทางใช่ไหมคือทิศทางที่มันจะดูดเข้าไปเพื่อ ทำการทำการสังเคราะห์ด้วยแสงกับการที่มันคายออกมาซึ่งมันเป็นมันคายออกมาจากกระบวนการหายใจใช่ปะดังนั้นถ้าขวดที่ ไม่ได้รับแสงเลยเนี่ยมันจะเป็นขวดที่สังเคราะห์ด้วยแสงได้ปะ สังเคราะห์ด้วยแสงไม่ได้นะครับดังนั้นคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะไม่ถูกดูดเข้าไปเนาะคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะถูกคายออกมามากกว่านะครับซึ่งการที่คาร์บอนไดออกไซด์มันถูกคายมันออกมามากกว่านะครับจะทำให้ ดังนั้น ในขวดนี้นะครับ น้ำ จะมี ค่า พี เอช นะครับเป็นกรด อ่าเป็นกรดนะครับเป็นกรด จึงเปลี่ยนสี นะครับของของโบรโมไทมอนบลูเนี่ย เปลี่ยนสีนะครับจากสีฟ้าให้เป็นสีเขียวแกมเหลือง โอเคปะ สีเขียวแกมเหลืองนะครับ โอเคเนาะ อ่ะที่จริงโจทย์มันถามแค่ว่าทำไมสาหร่ายที่อยู่ในที่มืดจึง จึงมี indicator เปลี่ยนสีหนูก็ตอบแค่เนี้ยจบแล้วจบปิ๊งเลย โอเคปะ โอเคเนาะอันนี้โจทย์ข้อนี้นะคะเป็นโจทย์ที่ บอกโดยพื้นฐานเนาะเขาไม่ได้เป็นการเจาะจงว่าอยู่ในอ่าปฏิกิริยาใช้แสงหรือเปล่าอยู่ใน Calvin cycle หรือเปล่าเนาะเขาพูดรวมๆถึง photosynthesis ว่ามันต้องการแสงหรือไม่ต้องการแสงนะครับซึ่งเราจะพบว่า อ่าตรงที่มันมีแสงเนี่ยมันสามารถที่จะเกิด photosynthesis ได้ โอเคปะดังนั้นพอมันเกิด photosynthesis ได้เนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับจะถูกดูดเข้าไป ถูกดูดเข้าไป เนาะดังนั้นน้ำน้ำเนี่ยมันจึงไม่มีไม่ได้มีสภาวะที่เป็นกรด โอเคปะส่วนถ้า อ่าถ้าเกิดว่าต้นไม้ที่อยู่ในที่มืดเนี่ยขวดที่สองเนี่ยมันจะเป็นขวดที่ไม่สามารถเกิด photosynthesis ได้เพราะมันไม่มีแสง ดังนั้นนะครับเน็ตของคาร์บอนไดออกไซด์จึงถูกคายออกมาเยอะกว่าเพราะมันต้องหายใจ ถูกคายออกมา โอเคปะคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกคายออกมาเยอะกว่ามันก็เลยเปลี่ยนสีนั่นเอง โอเคไหม โอเคปะ ดังนั้นข้อสองก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพี่มองว่ามันค่อนข้างยากนิดนึงเนาะเพราะว่ามันจะถ้าเราเกิดว่าเราไม่รู้จัก bromothymol blue เนี่ยเราก็อาจจะทำข้อนี้ได้ยากนิดนึงแต่ว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ sense นั่นแหละถ้าเกิดว่าหนูเห็นจากโจทย์หนูก็น่าจะมอง sense ออกใช่ไหมว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสงได้หรือการสังเคราะห์ด้วยแสงไม่ได้นะครับก็ลองไปทบทวนดูเนาะแล้วก็พยายามเอาหลากหลายวิชามา integrate กันนะครับเพราะว่าการทำข้อสอบเนี่ยมันไม่ได้บางบางชุดถ้ามันยากจริงๆเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้แค่ความรู้ แค่วิชาใดวิชาหนึ่งเนาะมันต้องเอาทุกวิชาเนี่ยมาบูรณาการกัน โอเคปะ โอเคเนาะถ้าโอเคแล้วพี่จะขอผ่านข้อสองเด้อผ่านเด้อ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอเรียนแป๊บนะคะ